สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนโฟนที่น่ารักกันทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ผม Dream Worry Up กันอีกเช่นเคย และในวันนี้ครับอยู่กับเจ้าตัว Samsung Galaxy M53 5G นั่นเอง ซึ่งแน่นอนเราจะมารีวิวแบบจัดหนักจัดเต็มกันนั่นเองนะครับ ส่วนจะมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับเกี่ยวกับมือถือรุ่นนี้ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาพวกเราอัปเดตนั่นเองนะครับ เมื่อกดแล้วเอาเป็นว่าไปรับชมในคลิปนี้พร้อมกันเลยครับ Let's go ก่อนอื่นเลยนะครับต้องแจ้งไว้ก่อนว่าคุณผู้ชมอย่าสับสนนะครับเมื่อกี้เนี่ยผมแอบสับสนมาแล้วนะครับเรียกเจ้าตัว M53 5G ตัวนี้ว่า A53 นะครับเพราะว่าซีรีส์ของเขาเนี่ยช่วงนี้เปิดออกมาก็จะเป็นตระกูลแบบว่า 53 23 13 อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเป็น M นะครับย้ำว่าเป็นตัว M นะครับ53 ซึ่งซีรีส์ M เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ราคาแรงเท่ากับซีรีส์ A นะครับแต่จริงๆราคามันก็พอๆกันนะครับแต่ว่าในด้านของการจุดเน้นแล้วก็จุดขายเนี่ยแอบจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับส่วนตัวเนี่ยผมก็ชอบซีรีส์ M มากกว่านะด้วยความที่มันค่อนข้างที่จะแบตอึดนะครับแบตอึดมากๆเลยสำหรับซีรีส์ M โอเคก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่การดีไซน์กันก่อนนะครับคือสีฝาหลังของเขานะครับเจ้าตัว M53 5G ตัวนี้จะมีสีให้เลือกทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะครับก็จะมีสีฟ้านะครับที่ผมได้มานะแล้วก็จะมีสีน้ำตาลแล้วก็สีเขียวนะครับทั้งหมด 3 สีด้วยกันโอเคมาดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับคือฝาหลังของเขาเนี่ยจริงๆผมแอบติดนิดนึงนะด้วยความที่มันแอบเป็นลายนิ้วมือง่ายนิดนึงนะครับผมแต่ว่าด้วยความสวยงามการไล่เฉดสีอะไรของเขาเนี่ยทำได้ดีอยู่แล้วนะครับตามสไตล์ Samsung เลยตัวกล้องนะครับวางไว้บนฐานตามสไตล์ที่เราคุ้นเคยกันแล้วก็เรียงไว้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีโลโก้ Samsung ตรงนี้นะโอเคพลิกมาดูด้านล่างนะครับด้านล่างตัวนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วยไมค์นะครับรูไมค์นะครับถัดมาก็จะเป็นพอร์ตการเชื่อมต่อเป็น USB Type C นะครับถัดมาก็จะเป็นลำโพงส่วนด้านขวามือนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นปุ่ม power หรือว่าปุ่มเปิดปิดนั่นเองนะครับซึ่งก็จะเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือด้วยถัดมาก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับผมส่วนด้านบนก็จะมีไมค์ตัดเสียงรบกวนนะครับส่วนด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นถาดใส่ซิมนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถเพิ่ม micro SD card ได้ด้วยนะครับสูงสุดถึง1 TB ด้วยกันนะครับส่วนการดีไซน์หน้าจอครับตัวนี้จะเป็นแบบ Infinity O Display นะครับหรือว่าแบบการวางตำแหน่งกล้องหน้าเนี่ยไว้ตรงกลางตัวเครื่องเลยนั่นเองนะครับสำหรับการดีไซน์ก็ประมาณนี้นะครับน้ำหนักตัวเครื่องตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าเบามากๆนะครับอยู่ที่ 176 กรัมเท่านั้นเองซึ่งเป็นมือถือที่บางเบานะครับพกพาสะดวกแต่จอใหญ่มากคือจอมันใหญ่มากจริงดูตรงนี้จอมันใหญ่นะครับผมแต่เป็นมือถือที่บางเบาย้อนแย้งไหมคือจอมันใหญ่แต่มันเบาตรงนี้นะครับน่าจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบดูสื่อดูคอนเทนต์หรือว่าอยากจะดูอะไรเต็มๆตาแต่กลัวว่ามือถือจะหนักเกินไปนะครับบอกได้เลยว่าไม่ใช่ปัญหาสำหรับรุ่นนี้อย่างแน่นอนนะครับโอเคมาต่อกันที่ในด้านของหน้าจอครับตัวนี้นะครับใช้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.7 นิ้วนะครับความละเอียดจะเป็น Full HD Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น Super AMOLED นะครับแล้วก็ค่า refresh rate หน้าจอเนี่ย 120 Hz นะครับโอ้โหจะหนักจะเต็มอยู่แล้วนะครับคือในมือถือในเรทราคานี้นะครับส่วนใหญ่นะครับจะเป็นแบบแค่จอ Panel AMOLED นะครับไม่ก็ค่า refresh rate สูงสุดแค่ 90 Hz นะครับแต่ตัวนี้นะครับผมบอกได้เลยว่า 120 Hz ของเขานะครับทำให้การดูวิดีโอต่างๆเนี่ยไหลลื่นไม่มีสะดุดเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นจอ Super AMOLED นะครับการดูสื่อดูคอนเทนต์อะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้ดูแล้วมีอรรถรสมากยิ่งขึ้นด้วยความที่จอมันสดใสจอสวยอะไรอย่างเงี้ยครับคือจอ Samsung เราก็รู้กันอยู่ว่าความสวยงามของเขาเป็นยังไงแล้วก็ในด้านของความสว่างเนี่ยตรงนี้นะครับผมบอกได้เลยว่า Samsung เขาแก้ไขมาดีนะครับเพราะว่า gen ก่อนๆเนี่ยจะเห็นได้ว่าเวลาเราเล่นกลางแดดอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะ drop ในด้านของความสว่างไปเยอะพอสมควรแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจากที่ผมลองเล่นมานะครับผมรู้สึกว่าเขาทำได้ดีในตรงนี้นะครับก็คือเป็นจุดที่เขาแก้มาแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงนั่นเองก็ในด้านของความสว่างนั่นเองนะครับส่วนเรื่องอื่นๆของหน้าจอเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคือปล่อยผ่านได้เลยนะครับลื่นๆสบายๆนะไม่ว่าจะเป็นความไหลลื่นเองนะครับหรือว่าจะเป็นด้านของความสวยงามเขาจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วนะครับแล้วก็ด้วยความที่ตัวนี้มันจอใหญ่ด้วยนะฮะแล้วก็ดูเต็มตานะโอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ในด้านของการทำงานกันดีกว่านะครับโดยรุ่นนี้นะครับจะรันมาด้วยกับ Android 12 นะครับครอบทับมาด้วย One UI เวอร์ชัน4.1 จากทาง Samsung นะครับ CPU เนี่ยเลือกใช้เป็น MediaTek Dimensity 900 5G Octa Core นั่นเอง RAM ตัวนี้ให้มาที่8 GB นะครับ Storage ให้มาที่ 128 นั่นเองนะครับถามว่าตัวนี้การใช้งานเป็นยังไงนะครับโซเชียลมีเดียเนี่ยอันนี้ลื่นๆนะครับสบายๆเลยมัลติมีเดียนะครับก็ทำได้ดีนะเพราะว่าการดู YouTube หรือว่า Netflix อะไรต่างๆเนี่ยก็ทำได้ดีตามสไตล์ Samsung บวกมาด้วยกับหน้าจอที่สวยงามของเขานะครับแล้วก็ค่า refresh rate สูงๆแบบนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าได้อรรถรสอย่างแน่นอนนะครับส่วนในด้านของการเล่นเกมเป็นยังไงนะครับคือการเล่นเกมเนี่ยผมก็ไปลองเล่นมานะครับไม่ว่าจะเป็น PUBG นะครับ ROV หรือว่าจะเป็นแบบว่า Asphalt 9 นะครับเกมที่ใช้กราฟิกสูงๆก็ลองเล่นมาทั้งในรูปแบบที่อัดหน้าจอด้วยแล้วก็เล่นในอุณหภูมิห้องแอร์นะครับผมก็คือเวลาเล่นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันทำได้ดีดีค่อนข้างที่จะดีมากๆเกินที่กว่าผมจะคิดไปเพราะว่า gen ก่อนๆนะครับซีรีส์ M เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า Samsung ส่วนใหญ่เขาจะใช้ CPU หรือว่าชิปเซ็ตเนี่ยเป็น Snapdragon ซะส่วนใหญ่นะครับแต่ซีรีส์นี้เนี่ยตอนที่ผมเห็นสเปคครั้งแรกผมก็แอบตกใจว่าเฮ้ยยัด Dimensity มาจะเล่นเกมไหวหรือเปล่านะครับเพราะว่าซีรีส์ M เนี่ยเขาจะเน้นหนักในด้านของการเล่นเกมอยู่บ้างนะแต่รอบนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังนะครับคือ Dimensity 900 ของเขาเนี่ยทำได้ดีดีไปค่อนข้างที่จะดีมากๆด้วยซ้ำนะครับใน rate ราคานี้ผมบอกได้เลยว่าเล่นได้ลื่นแทบจะไม่กระตุกเลยอย่างเกม ROV ตัวนี้นะครับผมในด้านของการอัดหน้าจอไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยเปิด frame rate สูงสุดนะครับผมบอกได้เลยว่ามันจะกระตุกเรียกว่ากระตุกได้ไหมคือ frame rate มันหล่นแค่1เฟรมอะเอาอย่างนี้เวลาจังหวะการบวกกัน10 คนอะไรแบบนี้ frame rate หล่นลงไปประมาณแบบ58 59 ซึ่งมันอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถึงขั้นดีมากๆเลยนะครับคือผมเห็น frame rate ประมาณนี้ในมือถือราคาเกือบ 20,000 กว่าบาทนะครับไม่ก็ 20,000 ต้นๆเลยบางที 20,000 ต้นๆยังหล่นมาประมาณแบบ51 52 แบบนี้ก็มีนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยทำได้ดีมากแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าผมอัดหน้าจอไปด้วยแต่ตอนที่ไปอัดหน้าจอเนี่ยผมบอกได้เลยว่าจังหวะการเข้าทำจังหวะ fight เนี่ยแค่ 60 61 frame rate เท่านั้นนะครับผมบอกได้เลยว่าโอ้โหทำได้ดีมากส่วนเกม PUBG โอ้โหลื่นมากนะครับคือไม่คิดว่ามันจะลื่นขนาดนี้คิดว่าตอนแรกมันอาจจะกระตุกบ้างนะครับตอนเจอคนหรือว่าตอนอัดหน้าจอแบบนี้แต่บอกได้เลยว่าทำได้ดีนะครับผมถึงแม้ว่าเขาจะเปิดแบบว่าเขาเรียกความละเอียดหน้าจอได้เป็น HDR HD นั่นเองนะครับแต่ว่า frame rate เนี่ยเปิดได้สูงสุดเป็น Ultra เลยนะครับส่วน Asphalt 9 เนี่ยโอ้โหลื่นๆส บายๆนะครับหรือว่าเกม FIFA ชิลๆนะครับตัวนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตนะครับแทบจะไม่กระตุกเลยแล้วก็ touch ลื่นติดมือมากๆนะครับด้วยความที่ค่า refresh rate เขาสูงนั่นเองนะครับดังนั้นในด้านของการเล่นเกมเนี่ยปล่อยผ่านได้เลย ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ตัวนี้เนี่ยถือว่าจัดหนักจัดเต็มไม่แพ้กันก็คือในด้านของการใช้งาน 5G นะครับคือการใช้งาน 5G ของเขาเนี่ยก็ทำได้ดีนะครับในมือถือที่เป็นตระกูล M นะครับต้องบอกอย่างนี้ว่าส่วนใหญ่เขาจะไม่เน้นในด้านของ performance การใช้ 5G นะครับรุ่นนี้เนี่ยผมเพิ่งเห็นเป็นรุ่นแรกเลยนะครับที่เขาเน้นมาในด้านของการใช้งาน 5G และตัวนี้ก็ทำได้ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการดาวน์โหลดหรือว่าอัปโหลดอะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้ก็ทำได้ดีไม่แพ้กับมือถือใน rate ราคานี้เช่นเดียวกันนะครับมาต่อกันที่เรื่องของกล้องกันดีกว่านะครับเจ้าตัว M53 5G ตัวนี้ครับมาพร้อมกับสโลแกนที่แบบว่ากล้องคุณภาพสูงฟีเจอร์แน่นแต่งสวยครบตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนชอบถ่ายรูปนั่นเองนะครับซึ่งก็จะให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะครับตัว main หลักเนี่ยความละเอียดสูงถึง 108 ล้านพิกเซล ซึ่งตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีของเขานะครับก็คือ Pixel Remosaic นั่นเอง ซึ่งเทคโนโลยีนี้นะครับจะเข้ามาช่วยในการเวลาเราถ่ายภาพแบบกลางแจ้งนะครับแสงจ้าๆเนี่ยเราสามารถปรับตัวนี้นะครับทำให้ภาพเนี่ยมีความละเอียดแล้วก็คมขึ้นได้โอ้โหผมบอกได้เลยว่าเป็นความฉลาดของ AI ที่เขาใส่มาเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับส่วนอีกโหมดหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างที่จะทำได้ดีมากๆนะครับก็คือโหมด Nona Binning นะครับทีแรกก็คิดว่าเป็น Nano Binning แต่ไม่ใช่นะครับเป็น Nona Binning ซึ่งโหมดนี้เนี่ยจะช่วยทำให้รวมพิกเซลนะครับเล็กๆๆๆเวลาภาพที่มีความสว่างน้อยอะไรเงี้ยจะทำให้ภาพมีความละเอียดเพิ่มมากขึ้น แล้วก็เพิ่มความสว่างได้มากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับสำหรับกล้องตัว main หลักนั่นเองนะซึ่งเวลาเราปรับเนี่ยเราสามารถปรับได้ในแกลเลอรี่เลย เวลาเราถ่ายภาพแบบภาพธรรมดานะครับเราก็เปิดไปในแกลเลอรี่สามารถปรับแต่งภาพได้เลยนะครับส่วนเลนส์ถัดมานะครับก็จะเป็นเลนส์ ultra wide นะครับซึ่งเลนส์ ultra wide ตัวนี้จะสามารถกางสูงสุดได้ถึง 123 องศากันเลยทีเดียวนะครับไม่ใช่ 23 องศาเซลเซียสนะ123 องศาของเขาเนี่ยก็ถือว่ากว้างใช้ได้นะครับเก็บทุกรายละเอียดได้ดี เวลาถ่ายภาพ 123 องศา หรือว่าใช้เลนส์ ultra wide เนี่ยผมจะชอบถ่ายภาพวิวอะไรแบบนี้ landscape อะไรแบบนี้ซะมากกว่านะครับทำให้ถ่ายได้สวยแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นซัมซุงมันยังคงความเป็นซัมซุงไว้ก็คือถ่ายท้องฟ้าได้สวยครับต่อให้แบบว่าท้องฟ้ามันจะครึ้มแต่ถ่ายออกมาแล้วเนี่ยมันดูดีนะครับไม่ก็เอาไปปรับแต่งภายหลังก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเลนส์ถัดมาก็จะเป็นเลนส์ macro นะครับผมเลนส์ macro เนี่ยให้ความละเอียดที่ 2 ล้านพิกเซลซึ่งตัวนี้นะครับเราจะต้องถ่ายในระยะที่เขากำหนดให้นะครับประมาณ 2-4 เซนติเมตรทำให้ใกล้แค่ไหนเนี่ยก็สามารถถ่ายภาพได้ชัดมากขึ้น แล้วก็ทำให้ฉากรอบๆนะครับดูละลายหลังได้ด้วยนะครับเลนส์ macro เนี่ยถือว่าเจ๋งมากเลยส่วนอีกเลนส์นึงครับก็จะเป็นเลนส์ depth sensor นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะให้ความละเอียดไว้ที่ 2 ล้านพิกเซลนะครับสามารถปรับระดับความเบลอได้ตั้งแต่ระดับ 0 ถึงระดับ 7 กันเลยทีเดียวนะครับผมแม้ว่าเราจะถ่ายไปแล้วนะครับเราก็สามารถไปปรับแต่งได้ในแกลเลอรี่อีกก็ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เด็ดมากนะครับเป็นฟีเจอร์ที่ผมชอบมากๆเลย ส่วนกล้องหน้านะครับตัวนี้เนี่ยให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลนะครับ32 ล้านพิกเซลเนี่ยสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดก็คือในด้านของความกว้างของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นอื่นๆ หรือว่ารุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยซัมซุงเขาจะให้แบบเลนส์ปกติมาเลนส์เดียวนี่แหละสำหรับกล้องหน้านะครับแต่ว่าเราสามารถปรับโหมดเป็นโหมดกว้างได้นะครับแล้วก็skin tone อะไรต่างๆเนี่ยยังคงความเป็นซัมซุงไว้อยู่นั่นเองนะครับส่วนที่มีความพิเศษเพิ่มขึ้นมาก็คือตัวนี้นะครับผมก็จะมีโหมดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมด fun นะครับเอาไว้เล่นแบบถ่ายสติ๊กเกอร์อย่างนี้แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือตัวนี้มี single take มาให้ด้วย single take นะครับหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินพวกอยู่ใน ตระกูล S21 S22 อะไรแบบนี้ครับตระกูลเรือธงเพราะว่าโหมดนี้นะครับมันจะเป็นโหมดแบบว่าถ่ายวิดีโอไว้นะครับประมาณ 10-20 วินะครับแล้วก็จะแคปเอาภาพที่ดีที่สุดออกมานะครับปรับแต่งให้เราด้วยอัตโนมัติเลย ซึ่งเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆนะครับสำหรับคนที่ขี้เกียจถ่ายรูปขี้เกียจหาช็อตนะครับก็คือแบบแตะวิดีโอค้างไว้แล้วก็แบบขยุกขยิกขยุกขยิกเดี๋ยวมันจะคิดให้เราเองนั่นเองนะครับคือมันเป็นอะไรที่สะดวกมากโดยเฉพาะ single take กล้องหน้าคือ single take กล้องหน้าเนี่ยเป็นอะไรที่เราไม่ต้องไปคิดท่า pose ให้มันเยอะแยะเราแค่ขยับไปตามแบบวิดีโอที่เราอยากจะให้มันเป็นใช่ไหมเขาก็จะคิดภาพให้เราได้เองนะครับผมเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆแต่ว่าข้อสังเกตก็มีเหมือนกันเวลาผมใช้เนี่ยผมรู้สึกว่าในด้านอุณหภูมิความร้อนเนี่ย single take ค่อนข้างที่จะกินพลังงานเยอะแล้วก็กิน CPU เยอะพอสมควรเลยนะเพราะว่าเวลาถ่ายนะครับรู้สึกได้ถึงความอุ่นนิดๆเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าปรับตรงนี้ได้เนี่ยจะเป็นอะไรที่โอ้โหเจ๋งมากเลยแต่ถ้าเกิดว่าใครแบบว่ากังวลนะครับแนะนำให้ใส่เคสจะดีกว่านะครับซึ่ง single take ของเขาเนี่ยก็ทำได้ดีนะครับผมต่อมานะครับสิ่งหนึ่งที่เขามีระบบนี้นะครับผมลืมบอกเลยนะครับก็คือเป็นการลบวัตถุที่เราไม่ต้องการออกตรงนี้เนี่ยเราสามารถไปปรับแต่งได้ในแกลเลอรี่เลยจุดนี้นะครับเป็นจุดที่ผมเคยเห็นในช่วงที่เขาโปรโมท S22 อะไรแบบเนี้ยเวลาเราถ่ายเราจะสามารถลบเงาหรือว่าลบวัตถุที่เราไม่ต้องการออกได้แต่ตัวนี้ครับ M53 ตัวนี้สามารถทำได้เช่นเดียวกันซึ่งเป็นอะไรที่ผมชอบมากๆเลยนะครับเวลาปรับเข้าไปเนี่ยก็เข้าไปในแกลเลอรี่ครับปรับแต่งรูปภาพแล้วก็สามารถวงกลมนะครับวัตถุที่เราไม่ต้องการออกได้นั่นเองซึ่ง AI ก็จะช่วยเรานะครับทำให้ภาพมันดูเนียนมากยิ่งขึ้นเวลาเราไปถ่ายภาพในที่สาธารณะเราไม่ต้องการให้แบบว่าเจอคนเยอะๆอะไรแบบนี้เราก็สามารถวงกลมวงกลมเอาออกได้หมดเลยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ดีนะครับผมชอบมากเลยฟีเจอร์นี้นะครับผมเขาเรียกว่า Photo Remaster นะครับหรือว่า Objective Eraser นะครับก็คือลบวัตถุที่เราไม่ต้องการออกไปได้นั่นเองนะครับส่วนในด้านของโหมดอื่นๆนะครับอย่างโหมด Fun หรือว่าโหมดอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ปัจเจกบุคคลบางคนอาจจะใช้งานแต่ผมเนี่ยไม่ค่อยจะได้ใช้สักเท่าไหร่นะครับโอเคซึ่งในด้านของเรื่องภาพนิ่งก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องวิดีโอกันดีกว่างานวิดีโอเนี่ยอันนี้ผมต้องบอกอย่างนี้ว่ากล้องหลังสามารถถ่ายได้ที่ 4K 30 เฟรมส่วนกล้องหน้าเนี่ยถ่ายวิดีโอได้เต็มที่นะครับเป็น Full HD 60 เฟรมเท่านั้นนะแล้วก็มี Super Steady มาให้ด้วยก็คือเป็นการกันสั่นนะครับสำหรับกล้องหลังอย่างเดียวนะส่วนตัวผมนะครับผมรู้สึกว่ายังไง Samsung ซะเขาก็ยังคงเป็น Samsung อยู่วันยังค่ำนะครับการใช้งานวิดีโอเนี่ยผมบอกได้เลยว่าสามารถนำไปใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็วิดีโอกล้องหน้าเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็น Full HD 60 เฟรมก็ตามผมรู้สึกว่าความกว้างของเขาเนี่ยครับทำให้เราสามารถนำไป crop เพื่อลดการสั่นได้อีกด้วยนะซึ่งจุดนี้เนี่ยเป็นอะไรที่น่าจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายแบบแนวเซลฟี่หรือว่าถ่าย vlog อะไรแบบนั้นนะครับผมโอเคมาต่อกันที่ในด้านของแบตเตอรี่กันดีกว่านะครับโดยรุ่นนี้นะครับจะให้แบตเตอรี่มาถึง 5,000 มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับ Super Fast Charging นะครับที่ชาร์จได้เกือบ 50% ใน 30 นาทีนะครับก็คือ 25 วัตต์นั่นเองซึ่งตัวนี้นะครับขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วนะครับ Samsung ตระกูล M เนี่ยแบตอึดไม่แพ้ใครในโลกนี้เลยนะครับซึ่งผมก็ลองใช้มาประมาณนึงถามว่าแบตอึดมากไหมนะครับคือพูดตามตรงเลยนะครับมันก็ไม่ได้อึดเท่ากับรุ่น gen ก่อนๆนะครับด้วยความที่มันใส่ชิปเซตมาที่เป็นตัวที่รองรับ 5G ถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่ LTE ปกติเนี่ยผมมั่นใจได้เลยว่าซีรีส์ M นี่แหละแบตอึดที่สุดแล้วนะครับในบรรดามือถือที่ผมเคยใช้มาแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าการใช้งาน 5G เนี่ยค่อนข้างที่จะเปลืองพลังงานนิดนึงนะครับอันนี้เราก็ต้องยอมรับได้นั่นเองนะครับโอเคพูดมาถึงตรงนี้นะครับหลายๆคนอยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเจ้าตัว Samsung Galaxy M53 M53 5G ตัวนี้หาซื้อได้ที่ไหนนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเดินไปตามช็อป Samsung เนี่ยคุณผู้ชมซื้อไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยวางจำหน่ายเฉพาะช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะครับก็จะเป็น samsung.com นะครับ Shopee Lazada นะครับหรือว่า JD Central นะครับอย่าเข้าไปหน้าร้านนะครับเพราะไม่มีขายแน่นอนนะครับต้องซื้อผ่านช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะครับส่วนราคาตัวนี้เนี่ยสนราคามาอยู่ที่ 13,999 บาทนั่นเองนะครับพร้อมกับสิทธิพิเศษมากมายจากทาง Samsung ไม่ว่าจะเป็น Galaxy Gift อะไรต่างๆนะครับสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ข้อมูลด้านล่างใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับผมกับเจ้าตัว Galaxy M นะครับ53 5G ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นนี้นะครับชอบจุดไหนสามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลยและถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับอยากจะติดตามพวกเราช่องทางอื่นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram Twitter TikTok หรือจะเป็นเว็บไซต์ ZIXZESTER.com ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับและก่อนจากกันคลิปนี้ครับอยากจะฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาพวกเราอัปเดตได้เองนะครับช่วงนี้ก็ยอดวิวตกนะครับชวนเพื่อนๆนะครับมาดูคลิปช่องเราหน่อยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม Dream Real ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ See you again ทุกคนลาก่อน